ทักทาย say hi ตะละลุงตุงติงนี่ชะนีนาทวีกำลังเดินไปบ้านเพื่อนเรื่องของเรื่องวันนี้เรามีปาร์ตี้ข้าวคลุกเคยได้เดินบริเวณแถวบ้านนี่คือนานนัดเล่ไม่ก็เริ่มเปลี่ยนส
ตอน เรื่อง ว่าไม่ แล้ว แล้วว่าโยดีๆชนี่ก็โผล่มันนี่เลยค่ะทุกคนถึงแล้วกับบ้านเพื่อนมาถึงก็เจอกับสิ่งนี้แล้วว่าแต่มันโชคดีแล้วแลตอนนี้ว่าชนี่เจออะไร
ี เล หยุด
ก่อนนะคะแกงไก่แกงหมูอีกกินเต้าหู้ก็ไหววันหลังเพราะว่าวันนี้ดิฉันจะกินข้าวคลุกเคยแล้วว่าแม่เฮยแล่ตอนนั้นแต่นั่งสรรหาทำแกงไตปลาแห้งเพิ่มความเจงด้วยการหาดอกไม้สีสันสดใสมาปักไว้ในเจกันและในผ้าอบนั้นลองทายเลกันค่ะว่ามันคืออะไรเปิดมาแล้วว่าชนี่ตกใจตาค้างมันคือหมูหวานกับพี่น้องเออนี่ก็คืออีกวันแต่เป็นลาบของปากวาสนาของพุงนี่นี่พร้อมที่จะกินปรุงเลยว่ากลิ่นนี่หอมฟุ้งไปทางบ้านเลยทุกคนเออแล้วว่าวันนี้ไม่ใช่มีแต่ข้าวคลุกเคยนะนางทำซุปห้างหัวไว้กันทุกคนเออทั้งหมดนี่นี่คือเป็นเทมาของคำว่าร้อยจนแข้งโมร้อยจนข้อแข้งร้อยจนข้อเอียงร้อยจนหนกเอียงต้องร้องขอชีวิตแรกชนี่ก็ไม่คิดว่ามันจะอลังการงานสร้างขนาดนี้
แล้ว เพิ่ม และ เปิด วัน ฉัน รอ ตอน และ
แต่ความโชคดีที่ได้มีกัลยาณมิตรเทดีทุกคนเออเลว่ารสชาตินี่มันโทกปากเหมือนนั่งกินอยู่บ้านเราว่าความร้อยนี่ไม่มีกับคำว่าเบาอีเอาลูกตอเบามาแลกชนี่ก็ไม่ยอมนี่ชนี่ก็เริ่มที่จะพร้อมลำเรียงของร้อยลงไปในพุงของตัวเองนี่ไม่ใช่ของชนี่แต่ขอท้ายสักนิดที่ประเภทนี้การให้โทรศัพท์กินก่อนเลวว่าข้าวนี่หอมหอมกลืนน้ำลายไปสามสิบรอบเลยทุกคนเออกุ้งแห้งนี่ก็ตัวเท้าหน้าแข็งจากนั้นก็จัดแจงใส่ถั่วฟักยาว
เลว คณะ ชาม คาด
ไม่ได้เลยกินข้าวคลุกกะปิเราก็ต้องมีไข่อันเตชะนี่ไม่ได้ซอยนั่นก็คือกุนเชียงนี่ก็พยายามเรียบเรียงค่ะเอาหมูหวานมาซอยไว้ก่อนอร่อยนั่นเดี๋ยวโขยซอยตามลาง
ตอนนี้ คาด เพราะ
ว่าตอนนี้ชะนี่อย่างดิฉันเดี๋ยวว่าเหนื่อยแวดแวดโรยนากันสักฮีกับน้องดีปรีซอสนี้ชะนี่ก็คงต้องกดหยุดผักท้ายคลิปไว้ก่อนต้องขอตัวไปกินข้าวคลุกกะปิเพราะว่าตอนนี้น้ำลายเหนียวเป็นอย่างเลยทุกคนเด้อแล้วเดี๋ยวคอยมาเจอกันไหมในคลิปหน้า
ตอน